ขอบคุณท่านผู้ชมที่ แจ้ง มีกระตุกนิดๆนะทนดูนะทนดูก่อนนะ เดี๋ยวก็เข้าที่เข้าทางนะ แต่กระตุกบางทีนี่ เอาขาตั้ง กับยกสองนะ ขยับขึ้นมานะสำหรับทางด้านของปืนกลไม่หนีนะ พูดถึงชื่อชั้นใน ประสบการณ์เวลาดีทางด้านของปืนกล ส.รัตนารุ่งโรจน์ดูว่าจะดีกว่านะ แต่พูดถึงความสดความห้าวของเพชรดำก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เอาละครับโอ้โหขึ้นสูงนะถ้าไม่ติดการ์ดมีหวังโดน แต่ถ้าตกมาครับโดนก้านคอได้เอาอีกรอบนึงครับ ไม่ธรรมดาครับอย่างนี้นะแต่เขาจะหมดโอ้โดนศอกอีกครับโดนศอกเอาโอ้ครับศอกเอาทะลวงฮุก อย่างนี้ ไม่กลัวนะครับทางด้านของเพชรดำนะ ช่วงหลังก็ มาชกมวยฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะครับทางด้านของเพชรดำส.ประไพยิม กำลังอยู่ใน จบยกสองนะ นี่ครับดูใกล้ๆครับ ขอบคุณสำนักเพชรบุญชูนะครับ แล้วตอนนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะ โดยดร.สุปราณีพุทธปัสสานะ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย ท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะที่สนับสนุนมวยดีๆให้พวกเราได้ชม โอ้เข้าติดศอกทางด้านของเพชรดำอ้าวโดนเข้าไปหมัดของปืนกลเอาเชือกปลายเชือกไม่รอดครับ แม่ทำไปใกล้เชือกนะ ว่า แม่ยังพอเป็นมวยถูกคู่เลยนะครับโอ้ยแลกกันโดนหมัดน้ำกระจายนะครับ เพชรดำยังอยู่ได้นะ ก็ถือว่า ฟิตซ้อมมาดีนะทางด้านของเพชรดำนะ ขยับเข้าไปนะ ปืนกลขยับออกขวานะ ขยับออกขวาที่สับด้วยศอกครับ ขวางหน้าปืนกลแทงในวางคอไว้ติดเชือกครับอ้าว โอ้โห ดูว่าความแข็งแกร่งนะตอนนี้ของปืนกลนะ แต่โอ้ยสับเข้าไปโอ้ยขึ้นสูงครับ นี่ไปเจาะเอาฟันด้วยศอก โอ้ เผลอไม่ได้นะแต่จับในนี่ เราทางด้านของปืนกลดูว่าจะจับได้เปรียบนะจบยกที่สองนะครับ
ถูก
เข้าสู่สนามครับบนเวที ในยกที่สามนะครับ สู้กันระหว่างทางด้านของนักชกฝ่ายแดงจากกระสังบุรีรัมย์นะ ฝ่ายน้ำเงินนี่ จากหนองเหล็ก ศีขรภูมิสุรินทร์นะ ขยับเข้าในโอ้โหเตะขวาครับปืนกลทีเตะเจาะครับอ้าวศอกโอ้ โอ้ เอาละครับ
เอาละ
โดนนับจนได้
โอ้
ปืนกลนะ
แบบนี้ดี
เอา นี่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชมมวยไทยในเรือนะ
ครับ เอาละครับ กรรมการให้โอกาสอยู่
เซียนอยู่หูอยู่คอนโดหรือเปล่านะไม่ปล่อยนะมีทองนะ
กรรมการให้โอกาสครับ แต่ก็ต้องมาเช็คบิลทีเดียว
ห้ามปล่อยครับต้องได้ทอง
เอาละเอาละโอ้ โอ้ครับโอ้
โอ้โหช้า
ยังครับ
ยังนานอยู่เอาต้องนับอีกนะ
โอ้ แบบนี้ครับเป็นปัดเป็นปีทีเดียว โดนศอกครับ แม่เพชรดำแข็งเหลือเกิน
โดนอีกรอบหนึ่งเอาต่อยครับ
ครั้งนี้ก็
ศอก
ครับ
ศอกโอ้
ครั้งนี้ อะไรจะจับแพ้เลยครับ โอ้ กรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับ แม่ เอา ว่าไงต่อครับ ยังไง กรรมการว่าไงกรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับ ชุดนี้อ้าวต่อโอ้ จบเลยครับ
สุดยอดไปเลยนะ
เรียบร้อย
โอ้โหครับทางด้านของ
ทีมจาก
เพชรดำส.ประไพยิมนะ
ครับ
เหนือความคาดหมายหักราคาเซียนทุกสำนักเลยครับอย่างนี้นะ
ทีมจากโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับ นำโดยเด็กบ้านดอนทองคุณเฮง โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
สองเด่นเลยฮะ
ปืนกลครับวันนี้
เด่นบ้านดอนเด่นนาโพนะฮะ
ปืนกลนี่กระสุนด้านนะครับปืนกลวันนี้
โอ้โห